BANDEE HATYAI หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี 11 โมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio 104 สงขลา สนับสนุนโดยบ้านกาญจนทรัพย์แกรนด์ท่าข้าม บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ เปิดจองโซนหน้าเพียง 5,000 บาท สนใจติดต่อ 089-610-6686
สวัสดีคุณผู้ฟังครับ และก็ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ BANDEE HATYAI by Smart Radio ใน EP ที่ 25 กับผมดีเจ1นะครับ ทักทายคุณผู้ฟังทาง Facebook Live ตอนนี้ด้วยนะครับ และก็ YouTube Live ตอนนี้ด้วยนะครับ รวมถึงทักทายไปย้อนหลังสำหรับคนที่อาจจะมาชมย้อนหลังต่อจากนี้ไปนะครับ อีกช่องทางหนึ่งก็คือ ตอนนี้เลย on air ที่ 104.0 MHz และรวมไปถึง smart104.com ในช่วงของรายการ BANDEE HATYAI by Smart Radio ครับ สนับสนุนช่วงนี้โดย โครงการกาญจนทรัพย์แกลนท่าข้ามครับ กาญจนทรัพย์แกลนไพรและกาญจนทรัพย์นามอม ผลิตรายการโดยบริษัท Smartbomb จำกัดร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติในรายการ BANDEE HATYAI by Smart Radio ครับ เจอกันทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีในช่วงเวลา 11 นาฬิกาไปจนถึง 12 นาฬิกาเรามีสัปดาห์ละ 2 EP EP นี้เป็น EP สุดท้ายประจำเดือนพฤศจิกายนคุณผู้ฟังครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง EP ที่ คือต้องบอกว่า คงจะเป็น EP หนึ่งที่ได้มีโอกาสคุยกับเรื่องบ้านกับคุณผู้ฟังแล้ว ผมเชื่อว่ามันน่าจะตอบโจทย์ให้กับหลายๆคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องบ้านอยู่สำหรับตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับ ผมเกริ่นเริ่มหัวข้อมาตั้งแต่ในช่วงของชั่วโมงที่แล้วแล้วนะครับว่าตั้งแต่ช่วงของสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมา ตั้งแต่ในช่วงของ ภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะแบบไม่ได้ฟื้นตัวดีถึงที่สุด ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยติดปัญหาเรื่องของการเงินครับ พอมีปัญหาเรื่องของการเงินก็อาจจะนำไปสู่เรื่องของปัญหาการ จ่ายค่าบ้านจ่ายค่ารถจ่ายค่าหนี้สินต่างๆเยอะแยะมากมายที่เป็นปัญหาตามมาด้วยเหมือนกันนะครับ วันนี้ประเทศไทยเนี่ยกลับมามีพื้นที่ส่วนหนึ่ง ในแวดวงเศรษฐกิจได้มาสักนิดนึงนะครับถามว่าทำไมถึงพูดแบบนี้ครับเพราะว่าถ้าเรามองกลับไปเนี่ยการฉีดวัคซีนเองเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นนะครับคุณผู้ฟังส่วนหนึ่งเนี่ยและก็ได้รับความเชื่อมั่นจากในส่วนของต่างชาติมากขึ้นในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายครับ แต่เรากำลังจะเจอกับวิกฤตอีกสักครั้งหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาติดตามกันนะครับเนื่องจากว่าพอเรามองสถานการณ์โลกเองเนี่ยการแพร่ระบาดของโควิด -19 ยังคงมีแนวโน้มที่จะ ทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นอีกสักรอบหนึ่งครับเนื่องจากว่าการกลายพันธุ์ของ โควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ที่เรียกว่าโอไมครอนเนี่ยทำให้หลายๆประเทศเองเนี่ยก็ต้องออกมาตอบสนองเรื่องของการทำอะไรหลายๆอย่างเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการเตรียมการรับมือการแพร่ระบาดระลอกใหม่ซึ่งการระบาดระลอกนี้นี่บอกเลยว่าเป็นการระบาดอีกระลอกหนึ่งที่น่ากลัวมากครับเนื่องจากว่าในส่วนของตัวของการ กลายพันธุ์ใหม่เนี่ย มันฉลาดกว่าเดิมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหลบภูมิคุ้มกันเอ่ยหรือว่าจะเป็นในเรื่องของ ไม่สามารถที่จะป้องกันจากวัคซีนที่เราฉีดกันเข้าไปได้ด้วยครับสำหรับสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนโหถ้าฟังแล้วมันน่ากลัวหลายคนก็บอกว่ามันน่ากลัวมากแต่ความน่ากลัวไม่ได้อยู่ที่โควิด -19 อย่างเดียวครับความน่ากลัวกำลังจะไปตกอยู่ที่คนที่มีภาระที่ต้องผ่อนจ่ายบ้านบ้างคนที่มีภาระหนี้สินต้องผ่อนรถบ้าน ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่าเทอมลูกไปโรงเรียนอีกต่างๆนานาเป็นที่มาที่ไปของ EP วันนี้เลยที่บอกว่าโควิดเล่นงานจนหลายๆคนเนี่ยถึงกับท้อแล้วขนาดที่จะบอกว่าต้องปล่อยบ้านที่เราอยู่ทุกวันบ้านหลังที่เราสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงเนี่ยให้กับธนาคารยึดทรัพย์ไปหรือ จะมีวิธีหาทางออกอย่างไรได้บ้างครับ จากเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมาครับแน่นอนว่าปัญหาดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาหลักๆเลยส่งผลให้สถานการณ์เศรษฐกิจในประเทศไทยประชาชนจำนวนมากเนี่ยต้องประสบปัญหาในเรื่องของการขาดรายได้ครับทำให้ผู้ที่มีภาระก้อนใหญ่อย่างเช่นการผ่อนบ้านนี่ถือว่าเป็นภาระก้อนใหญ่เลยนะครับอาจจะผ่อนบ้านต่อไม่ไหว ผมเคยฟังบทความอยู่บทความหนึ่งในโซเชียลมีเดียครับเกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนบ้านมี quote ในเรื่องของเกี่ยวกับการเงินแบบนี้แหละฮะ ชื่อ quote ก็คือคุณหนุ่มหลายๆคนน่าจะเคยเห็นนะครับถามว่าทำไมฟังเรื่องนี้แล้วมาเล่าต่อคุณผู้ฟังบางคนอาจจะไม่เคยฟังในเนื้อหาเนี่ยคุณหนุ่มเล่าเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งตัวเองเนี่ยเคยซื้อบ้านที่ผ่อนมา ต่อจากตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อนะครับมูลค่าบ้านเนี่ยประมาณ 1,600,000 บาทในสมัยนั้นที่ซื้อมาใหม่ๆใช่ไหมฮะซื้อมา 1,600,000 เนี่ยผ่อนกับธนาคารไปเรื่อยๆครับอายุการผ่อนเนี่ย30 ปีครับผ่อนไปผ่อนมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อมาจนถึงรุ่นลูกเนี่ย ราคาบ้านอยู่ที่ประมาณ 1.2 ล้านครับแต่ในช่วงที่มันเป็น 1.2 ล้านเนี่ยเศรษฐกิจมันก็แย่เรื่องของการตกเรื่องของการทำงานก็ไม่ได้เหมือนเดิมอะไรต่างๆก็ไม่ได้เหมือนเดิมครับไปไปมาๆเองเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือการขาดส่งครับ การขาดส่งอาจจะเป็นปัญหาจนทำให้ ครอบครัวครอบครัวหนึ่งมีปัญหาใหญ่เลยก็คือเรื่องของการขาดที่อยู่อาศัยไปด้วยอะไรประมาณนี้ครับ ในตอนต่อมาเนี่ยคุณหนุ่มเองเขาก็เล่าว่า มีโอกาสได้ไปคุยกับธนาคารผู้จัดการเขาก็ใจดีครับจากเดิมที่เคยผ่อนส่งอยู่ประมาณ 8,000 บาทต่อเดือนบวกด้วยการเป็นหนี้ดอกเบี้ยด้วยเนี่ย มีการพูดคุยมีการเจรจากันกับธนาคารธนาคารก็บอกว่าเอาละต่อจากนี้ไปเนี่ยเริ่มใหม่นะรับกันใหม่ครับดอกเบี้ยอะไรเดี๋ยวผมช่วยอีกทีหนึ่งทางธนาคารก็ช่วยเหลือครับธนาคารก็ให้การช่วยเหลือเต็มที่แต่ ต่อจากนี้ไปเนี่ยจากผ่อน 8,000 บาทต้องผ่อน 10,300 บาทต่อเดือน หลายคนบอกว่ามันคือการช่วยหรือมันการซ้ำเติมฮะ 10,300 บาทคนที่ได้รับการช่วยเหลือก็กลับมาผ่อนเหมือนเดิมครับผ่อนไปผ่อนมา 4-5 เดือนก็เริ่มผ่อนไม่ไหวครับเพราะ 8,000 ยังผ่อนไม่ไหวใช่ไหม 10,000 จะผ่อนไหวได้อย่างไรผ่านไปผ่านมาก็เริ่มมีการเบี้ยวการผ่อนอีกก็ต้องเริ่มกลับมาตามกันไปใหม่ครับ ขณะเดียวกันเนี่ยทุกครั้งที่มีโอกาสได้เข้าไปคุยเนี่ยหนึ่งสิ่งที่คนเป็นเจ้าของเองเนี่ยลืมเลยก็คือการอ่านเอกสารทั้งหมดที่มันอยู่ในส่วนของข้อตกลงใหม่ที่ธนาคารมอบกลับมาให้ครับ เมื่อมีการเบี้ยวการผ่อนก็ต้องกลับไปธนาคารใหม่อีกทีนึงก็เอาใหม่อีกทีนึงเริ่มใหม่นะผ่อนใหม่รอบนี้จาก 10,300 กลายเป็นต้องผ่อน 15,000 กว่าบาท จาก 10,300 ยังผ่อนไม่ไหวต้องกลายเป็นผ่อน 15,000 เนี่ยแน่นอนว่าคงจะไม่ผ่อน ขณะเดียวกันถามว่าเป็นการช่วยเหลือหรือไม่อะไรยังไงทราบไหมครับว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่าสิ่งที่ธนาคารทำนั่นก็คือ การที่ ให้คนที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยผ่อน 10,300 เนี่ยจากผ่อน30 ปีเงินล้านสองผ่อน30 ปีมาเหลือผ่อน20 ปีดอกเบี้ยมันก็หายไปเยอะเหมือนกันนะครับถ้าเรามองภาพรวมดีๆต่อให้เราผ่อนหนักขึ้นแต่ดอกเบี้ยก็หายไป พอผ่อนล้านสองในยอด 15,000 ต่อเดือนเหลือ15 ปีดอกมันก็หายไปเรื่อยๆสิ่งหนึ่งที่ผมว่าคนไทยหลายๆคนลืมนึกถึงมากๆในเรื่องของการผ่อนสินเชื่อหรือว่าอะไรต่างๆก็ตามแต่ การมองแค่ภาพเบื้องหน้าครับ ผ่อนระยะเวลาเท่าไหร่ ออกมาเป็นดอกเบี้ยเท่าไหร่ออกมาเป็นเงินต้นเท่าไหร่สิ่งหนึ่งที่เราลืมอ่านเลยก็คือเรื่องของเอกสารทั้งหมดทั้งสิ้น มีหลายๆหน้าที่เราลืมอ่านไป ข้อตกลงมันเยอะจนคนที่บอกว่า หลายสิ่งที่เขาบอกคนไทยอ่านหนังสือไม่เกิน8บรรทัดนะครับต่อวันนะ เขาบอกว่า มันก็อาจจะเกิดความเป็นจริงได้ว่าเอ๊ะแสดงว่าเราลืมอ่านไปหรือเปล่าว่าเงื่อนไขแล้วก็ข้อตกลงมันเป็นอย่างไร จากการที่ตั้งความหมายว่าเราคิดว่าไม่ได้ ก็ยอมจะปล่อยให้ธนาคารยึดไปเลยอะไรประมาณนี้ ขณะเดียวกันธนาคารเองก็ดีนะเขาให้คำปรึกษาบอกว่า จะปล่อยให้ธนาคารยึดทำไมเมื่อคุณเป็นหนี้ธนาคารแค่ล้านเดียวฮะขณะเดียวกันเนี่ยถ้าคุณขายบ้านหลังนี้ได้อาจจะอยู่ในราคาสูงถึงประมาณ2ล้านบาทด้วยกันโอ้โหคนที่เป็นเจ้าของบ้านนี้โอ้โหเลยสิครับเพราะว่าจากบ้านที่ติดหนี้แค่ล้านเดียวอ่ะถ้าขายได้ล้าน2ล้านเนี่ยเท่ากับวันนั้นเนี่ยเรากำลังจะมี เงินลงทุนใหม่เป็นล้านล้านบาทเข้ามาในกระเป๋าเหมือนกันบอกแล้วว่า บ้านอสังหาริมทรัพย์ ต่างๆที่ดินมีมูลค่าแต่เพิ่มขึ้นไม่มีคำว่ามูลค่าลดลงจากวันนั้นจนถึงวันนี้จากคนที่เคยเป็นหนี้บ้าน1.2 ล้านหนีหนี้ทุกครั้งเกือบโดน ธนาคารยึดบ้านไปกลายเป็นโค้ชในเรื่องของการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการธนาคารในการหาทางออกแล้วก็เอาตัวรอดแล้วก็กลายเป็นคนดังในโซเชียลไปแบบพริบตาเหมือนกันนะครับถ้าใครอยากจะไปดู น่าจะชื่อว่าโค้ชหนุ่มนะครับลองไปหาดูผมไปดูแนวคิดในการสอนของเขาเนี่ยผมว่าโอเคมากแต่พูดถึงเรื่องบ้านพอดีเลยผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่คุณผู้ฟังฟังทำไมผมหยิบเรื่องนี้มาเล่าครับเพราะผมเชื่อว่าวันนี้หลายๆคนเนี่ยเจอกับปัญหาการผ่อนจ่ายเรารู้ดีว่าเมื่อมันยืดเยื้อกันต่อมาผ่อนไม่ไหวสุดท้ายมันก็ต้องโดนยึดทรัพย์นะครับแต่เราจะทำอย่างไรให้มันแบบเปลี่ยนจากยึดทรัพย์แล้วเราจะหาวิธีออกอย่างไรบ้างที่เราจะไปต่อกันได้ผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะเป็นหนึ่งเรื่องดีๆนะครับที่หลายๆคนสามารถเอาไปใช้กับตัวเองได้ถ้าเจอปัญหานี้อยู่ เมื่อรู้ตัวเองว่าผ่อนไม่ไหวสิ่งแรกที่ควรทำก็คือการติดต่อกับธนาคารทันทีถ้ารู้ว่าผ่อนไม่ไหว ไปดูว่าเขามีมาตรการช่วยเหลืออะไรบ้างครับจากในกรณีของโควิด -19 ที่ผ่านมาครับอาจจะเป็นพักชำระหนี้พักชำระเงินต้นพักชำระต้นและก็ดอกเบี้ยครับหรือว่าจะเป็นการปรับอัตราดอกเบี้ยลดลงหรือว่าการพักหนี้แล้วก็การปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ที่ผมเคยคุยไปในรายการครับมาตรการช่วยเหลือเหล่านี้สำหรับลูกค้าเองเนี่ยมันสามารถที่จะเข้าถึงได้สำหรับทุกกลุ่มคนและก็ทุกวัยนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่เคยคิดเลยว่ามันทำได้นะวันนี้ต้องคิดใหม่ทำใหม่ถ้าฟังจากรายการ BANDEE HATYAI ธนาคารแต่ละที่ครับเข้าใจและก็รู้ดีถึงผลกระทบจากที่ลูกค้าได้รับในช่วงของโควิด -19 เป็นอย่างดีและก็พร้อมที่จะมีการประนีประนอมครับในเรื่องของการผ่อนชำระแน่นอนซึ่งสิ่งแรกที่เราควรทำเมื่อรู้ตัวว่าผ่อนไม่ไหวนั่นก็คือการไปติดต่อกับเขาโดยตรงโดยเร็วที่สุดมีคนจำนวนไม่น้อยเลยนะครับไม่กล้าไปเข้าพูดคุยกับธนาคารด้วยเหตุผลที่ว่าไม่มีกำลังใจที่จะผ่อนบ้านต่อและก็เลือกที่จะไม่จ่ายและก็เงียบหายไปแบบดื้อๆเลยครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการฟ้องร้องยึดทรัพย์มันเกิดขึ้นครับเมื่อมันมีหนี้ก้อนโตไม่ได้ชำระมันก็ต้องมีกระบวนการการศาลเข้ามาการกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องถามว่าสุดท้ายแล้วคงจะไม่มีใครที่จะชนะในเรื่องของส่วนนั้นได้เมื่อเราเป็นคนกู้ยืมมาใช่ไหมครับเมื่อเราผ่อนต่อไม่ไหวธนาคารเขาใจดีหน่อยเขาอาจจะให้คุณผ่อนในยอดที่น้อยกว่าก็ได้แต่แน่นอนว่าหากว่าเราปล่อยไว้จนแบบ สุดทางแล้วอ่ะเราก็จะเห็นหน้าบ้านหลายๆหลังนะครับมีการประกาศจากธนาคารประกาศยึดทรัพย์นู่นนี่นั่นเนี่ยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายแต่ถ้าคุณลองคำนวณดีๆเหมือนที่ผมเคยบอกว่าบ้าน อสังหาริมทรัพย์ที่ดินต่างๆมีแต่มูลค่าเพิ่มขึ้น คุณต้องคำนวณดีๆว่าวันนี้คุณเป็นหนี้ล้านหนึ่งเนี่ยคุณต้องมาดูว่าวันนี้เองเนี่ยถ้าคุณยอมขายทอดตลาดหรือว่าคุณขายได้แล้วมันได้ดีกว่าเนี่ยมันมีโอกาสไหมที่เราจะจ่ายหนี้ก้อนนั้นหมดไปนะครับอันนี้อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ให้คำปรึกษาอันดับแรกครับ ไปดูกันว่ามีวิธีการใดบ้างที่ช่วยให้เราสามารถที่จะผ่านในเรื่องของการผ่อนบ้านในช่วงของสถานการณ์โควิดกันไปได้บ้างอันดับแรกที่ผมบอกคือการสำรวจมาตรการช่วยเหลือกรณีโควิด -19 จากธนาคารของคุณก่อนเลยครับในแต่ละธนาคารเนี่ยมีออกมาตรการต่างๆเยอะแยะมากมาย พักชำระหนี้มีข้อดีอย่างไรครับเขาบอกว่าการพักชำระหนี้เนี่ย เป็นการพักชำระเงินต้นข้อดีของมันก็คือชำระเฉพาะดอกเบี้ยไม่ต้องจ่ายเงินต้นครับอันดับแรกครับแต่ก็จะมีข้อเสียตามมาก็คือจำนวนเงินต้นยังคงเดิมไม่ได้มีการลดลงสรุปแล้วเมื่อครบกำหนดการพักชำระหนี้จำนวนเงินต้นก็ยังคงเหลือเท่าเดิมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังคงต้องจ่ายตามเกณฑ์กันต่อไป ข้อที่2ครับรูปแบบที่2พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยมีข้อดีอย่างไรบ้างก็สามารถเลื่อนกำหนดชำระหนี้สินทั้งหมดออกไปก่อนได้นะครับโดยไม่ต้องชำระทั้งต้นและก็ดอกในเวลาเดียวกันนะครับแต่อาจจะมีข้อเสียเรื่องของอัตราดอกเบี้ยก็ยังคงถูกคิดอยู่เหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อครบกำหนดพักชำระตามที่ระบุไว้ภาระหนี้ทั้งต้นทั้งดอกเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาสักหน่อยนึงทำให้ระยะเวลาในการผ่อนก็อาจจะยาวขึ้นไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อครับ ถัดมาที่แบบที่3ครับรูปแบบที่3ก็เป็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครับข้อดีของมันก็คือการผ่อนชำระรายเดือนตามปกตินี่แหละแต่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงครับลดภาระที่ต้องจ่ายรายเดือนลดลงได้ระดับหนึ่งครับโดยเปอร์เซ็นต์ในการลดลงขึ้นอยู่กับแต่ละธนาคารด้วยนะครับและก็อาจจะมีข้อเสียของมันก็คืออาจจะช่วยลดภาระที่ต้องจ่ายในรายเดือนได้ไม่มากนักนะครับแต่มันก็จะมีข้อดีของมันอยู่แล้วครับรูปแบบที่4คุณผู้ฟังครับเขาบอกว่า ข้อดีของนี่เลยก็คือการพักหนี้ครับรูปแบบที่4การพักหนี้การพักหนี้ช่วยอะไรได้บ้างสามารถเลื่อนกำหนดชำระหนี้ทั้งหมดออกไปก่อนครับโดยไม่ต้องชำระเงินต้นและเงินดอกเบี้ยในระยะเวลานั้นนะครับจำนวนหนี้ก็ไม่เพิ่มขึ้นครับหมดกังวลเลยหนี้ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ว่า อาจจะมีข้อเสียก็คือจำนวนเงินต้นคงเดิมระยะเวลาในการผ่อนเนี่ยอาจจะยาวนานขึ้นนะครับอาจจะถ้าใครแบบว่า สู้กับเรื่องนี้ได้ผมว่ามันก็ช่วยได้นะที่จะแบบก้าวต่อไปข้างหน้าได้อะไรประมาณนี้ยังพอมีเวลาให้เราหาเงินที่จะมาปิดหนี้ก้อนนี้ได้อยู่ครับถ้าในช่วงที่เศรษฐกิจมันดีขึ้นรูปแบบที่5การปรับโครงสร้างหนี้ ผมว่าข้อนี้นะน่าจะเหมาะกับหลายๆคนมากๆครับทำไมผมถึงมองว่าการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเพราะในเรื่องของการเงินต่างๆเนี่ยผมว่าระยะเวลาการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยมันน่าจะเข้ากับหลายคนได้ดีหนึ่งเลยเป็นโครงสร้างของระบบหนี้เนี่ยเราสามารถปรับใหม่ทั้งหมดครับคล้ายๆกับการรีไฟแนนซ์ที่ผมเคยเล่าคุณผู้ฟังไปว่าเอ้ยเราสามารถรีไฟแนนซ์กับธนาคารเดิมการกระจายอัตราการจ่ายเงินต้นและก็ดอกเบี้ยช่วยลดจำนวนที่ต้องจ่ายในแต่ละเดือนได้ด้วยนะครับแต่ หนึ่งอะเราไม่ต้องถูกยึดทรัพย์จากธนาคาร 2 เราไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นในขณะที่เราไม่ได้มีเงินมากมายที่จะมาต้องจ่ายในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเพราะเราอาจจะมีภาระอื่นๆเยอะแยะเลยนะครับแต่ข้อเสียของมันอาจจะติดแค่เรื่องของระยะเวลาที่มันยาวนานขึ้นแต่ถ้าเราใช้รูปแบบที่ 5 ในการปรับโครงสร้างหนี้เชื่อไหมครับว่าคุณยังคงสามารถปรับโครงสร้างหนี้ในรูปแบบของการรีไฟแนนซ์กับธนาคารได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่านี่เป็นทางออกที่สามารถทำได้อยู่แล้วครับวันนี้เราปรับโครงสร้างหนี้วันหน้าเราไปรีไฟแนนซ์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรยังไงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่อาจจะเป็นทางออกให้กับในส่วนของ คุณผู้ฟังหลายๆท่านได้นะครับฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับมันมีวิธีมันมีทางออกผ่อนบ้านไม่ไหวไม่จำเป็นต้องปล่อยให้ถูกยึดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่า 5 อย่างแรกคงจะตอบโจทย์คุณผู้ฟังได้ดีเลยทีเดียว มันยังมีอีกหลายวิธีเลยเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาฟังกันต่อครับว่าถ้าวันนี้คุณจ่ายชำระหนี้ไม่ไหว ในเฉพาะเรื่องของการผ่อนบ้านเนี่ยคุณจะต้องทำอย่างไรดี
BANDEE HATYAI หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี 11 โมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio 104 สงขลา สนับสนุนโดยบ้านกาญจนทรัพย์แกรนด์ท่าข้าม บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ เปิดจองโซนหน้าเพียง 5,000 บาท สนใจติดต่อ 089-610-668 บ้านกาญจนทรัพย์แกรนด์ฉลองเปิดเฟสใหม่ โซนหน้า บ้านเดี่ยวชั้นเดียว และบ้านเดี่ยว 2 ชั้นสไตล์โมเดิร์นรับโปรโมชั่นสุดพิเศษ จองเพียง 5,000 บาท ฟรีโอน ฟรีจำนอง ฟรีเฟอร์มูลค่าสูงสุดถึง 500,000 บาท ทำเลศักยภาพเดินทางสะดวก อีกหนึ่งโครงการจากบ้านกาญจนทรัพย์ โครงการกาญจนทรัพย์แกรนด์ไพรซ์พิเศษ ราคา presale เริ่มต้นเพียง 4.29 ล้านบาทเท่านั้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook กาญจนทรัพย์หรือโทร 0896106686 BANDEE HATYAI หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี 11 โมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio 104 สงขลา สนับสนุนโดยบ้านกาญจนทรัพย์แกรนด์ท่าข้าม บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ เปิดจองโซนหน้าเพียง 5,000 บาท สนใจติดต่อ 089-610-6686
ช่วงของรายการ BANDEE HATYAI by Smart Radio ขอบคุณกับโครงการกาญจนทรัพย์แกลนท่าข้ามครับกาญจนทรัพย์แกลนไพรและกาญจนทรัพย์นาหม่อมโปรแรงส่งท้ายปีครับมีแต่รถกับรถนะครับจองบ้านกาญจนทรัพย์แกลนวันนี้รับสิทธิประโยชน์ก่อนใครฟรีเฟอร์นิเจอร์สูงสุดมูลค่าถึง 500,000 บาทมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 1 คันรับทันทีณวันโอนนะครับเปิดจองเฟสใหม่โซนหน้าบ้านเดี่ยว 2 ชั้นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวรับโปรโมชั่นสุดพิเศษจองเพียง 5,000 บาทเริ่มต้นที่ 5,000 บาทเท่านั้นครับทำเลศักยภาพพื้นที่สูงน้ำไม่ท่วมเดินทางสะดวกมากเลยถนนกาญจนวนิชหาดใหญ่สงขลาสายเก่านี่เองนะครับอีกหนึ่งโครงการทำเลคุณภาพในใจกลางเมืองเลยครับวันนี้ซอย 13 ถนนกาญจนวนิชตรงข้ามม.ราชภัฏกับโครงการกาญจนทรัพย์แกลนไพรซ์ตอบโจทย์การใช้ชีวิตในเมืองที่ลงตัวและก็สมบูรณ์แบบนะครับวันนี้ชมโครงการได้แล้วเริ่มต้นราคา presale เพียง 4.29 ล้านบาทหมด presale นี่ราคาใหม่ทันทีนี่โอ้โหไม่ได้เลยนะแย่เลยรีบเลยจองก่อนใครครับ 0896106686 ชมตัวอย่างโครงการจริงชมบ้านตัวอย่างได้จริงที่โครงการกาญจนทรัพย์แกรนด์ท่าข้ามไปชมตัวอย่างนะครับบอกว่าฟังมาจาก Smart 104สงขลาเพราะมีสิทธิประโยชน์ดีๆเงื่อนไขและก็อื่นๆพิเศษกว่าใครทันทีบอกว่าฟังมาจากรายการ BANDEE HATYAI by Smart Radio ครับและอีกโครงการหนึ่งอยู่ที่นาหม่อมครับวันนี้ใครอยากจะได้โครงการที่นาหม่อมนี้ไปเลยครับที่โครงการนาหม่อมก็ลงตัวด้วยทำเล เรียกว่าล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบใกล้โรงพยาบาลใกล้ สถานีตำรวจใกล้ถนนใหญ่เดินทางสะดวกสบายครับใกล้กับร้านสะดวกซื้อ ใกล้กับขนส่งใกล้กับระบบขนส่งมวลชนต่างๆสะดวกที่นี่เลยที่โครงการกาญจนทรัพย์นาหม่อมนะครับ ทุกโครงการของกาญจนทรัพย์ ทำเลศักยภาพและก็ราคามิตรภาพมากๆเลยนะครับ ขอบคุณช่วงของรายการในช่วงของชั่วโมงนี้ด้วยครับกับโครงการบ้านกาญจนทรัพย์ครับและก็ขอบคุณกับ DTAC ด้วยวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ DTAC นี่รีบเลยครับใครที่ใช้ DTAC เติมเงินเมื่อเติมเงินครบตามกำหนดครบ100ฟรีเน็ต500เมกครบ200ฟรีเน็ตไปเลย1กิก1วันสมัครฟรีกดดอกจัน104ดอกจัน500สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกสมัครเลยจะเติมช่องทางไหนก็ใช้ได้หมดเลยครับดอกจัน104ดอกจัน500สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกวันนี้วันสุดท้ายแล้ว สอบถามเพิ่มเติม1678หรือ www.dtac.co.th/s/ptopup ครับ ไปกันต่อที่ช่วงท้ายในเบรกนี้ครับที่คุยค้างกันไว้ว่าจะช่วยคุณผู้ฟังหาทางออกว่าถ้าวันนี้ใครที่ประสบปัญหาว่าผ่อนบ้านไม่ไหวแล้วเราจะเอาอย่างไรดีนะครับเนี่ยในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 ครับตอนที่แล้วเนี่ยผม บอกข้อดีข้อเสียของการเอาตัวรอดในช่วงของสถานการณ์โควิดนะครับ บอกว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างไปแล้วใช่ไหมมารอบนี้เนี่ยครับแน่นอนว่าถ้าคุณไม่ผ่อนบ้าน แล้วคุณโดนยึดบ้านฮะโอเคครับ มันจะแบบผ่อนปล่อยผ่านไปเสียอย่างหนึ่งก็คือคุณจะเสียเครดิตบูโรด้วยนะครับซึ่งถ้าคุณเสียเครดิตบูโรเป็นอะไรที่แบบแก้ไขยากมากฮะต่อไปคุณจะซื้อจะผ่อนอะไรมันเป็นที่ไม่น่าเชื่อถือทางสถาบันการเงินไปแล้วครับเอาง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นไปดูทางออกกันว่าทำยังไงได้บ้างครับก็บอกว่าทางออกที่หนึ่งเลยครับถ้ามันผ่อนไม่ไหวจริงๆแล้วแนะนำให้ คุณรีบทำเรื่องการประนอมหนี้เมื่อผ่อนบ้านไม่ไหวครับทำอย่างไรได้บ้างครับขอลดดอกเบี้ยครับยิ่งการขอลดดอกเบี้ยเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่มีรายได้เป็นประจำทุกเดือนแต่ว่า เหตุว่ารายได้ต่อเดือนอาจจะปรับลดลงหรือว่ามีรายได้เท่าเดิมแต่รายจ่ายสูงขึ้นครับก็เหมาะกับคนที่ มีประวัติผ่อนชำระบ้านดีเป็นไปได้ที่ รายได้สูงพอสำหรับกรณีที่จะต้องขอชำระเขาเรียกว่าก้อนตามเงื่อนไขของธนาคารได้ด้วยอะไรประมาณนี้ครับ 2เลยคุณผู้ฟังครับขอชำระผ่อนบ้านต่ำกว่าปกติทำได้ไหมทำได้นะครับแต่ระยะเวลาในการชำระผ่อนที่ต่ำกว่าปกตินั้นเนี่ยต้องไม่น้อยกว่า2ปีครับอาจจะใช้วิธีการประนอมหนี้แล้วก็ต่อด้วยการขอผ่อนชำระต่ำกว่าปกติก็ อาจจะได้อยู่นะแต่อาจจะปรับลดน้อยกว่าไม่ได้มากเท่าไหร่ยิ่งเหมาะมากกับสถานการณ์ที่ผู้กู้เนี่ยคงมีรายได้เป็นประจำทุกเดือนครับแต่มีเหตุให้รายได้ในแต่ละเดือนเนี่ยลดลงนะครับหรือว่ามีรายได้เท่าเดิมแต่ว่ารายจ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เขาบอกว่าต้องมีประวัติดีก่อนนะครับและก็เป็นไปได้ที่จะสามารถจัดการกับรายจ่ายที่เป็นอุปสรรคบ้านได้ในอนาคตด้วยนะครับ3เลยครับการขอขยายเวลาชำระหนี้ครับวิธีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นวิธีประนอมหนี้ที่จะทำให้ยอดค่าผ่อนต่อเดือนเนี่ยลดลงแล้วก็ขอขยายระยะเวลากู้ได้จนอายุไม่เกิน70ปีเท่านั้นนะครับหมายถึงอายุคนนะฮะหมายถึงอายุคนไม่ใช่อายุบ้าน <laughs> เหมาะสำหรับผู้กู้ที่มีรายได้เป็นประจำทุกเดือนครับแต่มีรายได้น้อยลงในแต่ละเดือน และก็มีรายจ่ายเพิ่มขึ้น เหมาะกับใครบ้างเหมาะกับคนที่แบบว่าอายุน้อยยังกู้ได้อีกหลายปีสัญญากู้ปัจจุบันเนี่ยมีระยะเวลากู้ไม่ถึง30ปีนะครับแล้วก็มีรายได้ต่อเดือนประจำเช่นทำงานเป็นประจำอะไรประมาณนี้นะครับ4เลยครับการขอผ่อนผันครับเป็นการผ่อนผันการค้างชำระครับวิธีนี้ช่วยได้เหมือนกันนะครับก็ช่วยให้ผู้กู้เนี่ยสามารถแก้ไขหรือว่าจัดการปัญหาเรื่องการเงินที่เกิดขึ้นก่อนในระยะเวลาไม่เกิน36เดือนจากนั้นเนี่ยจึงค่อยๆชำระเงินที่ค้างตามรูปแบบที่ธนาคารเขากำหนดมาครับ มันก็แบ่งเป็นการขอชำระเป็นเงินก้อนเล็กๆทุกเดือนหรือ 2 การขอชำระเป็นเงินก้อนโดยแบ่งเป็นงวดก็เหมาะเหมือนกันนะครับกับคนที่อาจจะมีภาระต่างๆอยู่ตอนนี้ครับและก็ 3 การชำระเงินคงค้างทั้งหมดภายในระยะเวลาหนึ่งที่มีการตกลงไว้กับธนาคารครับและก็ สุดท้ายครับการขอโอนหลักทรัพย์เป็นของธนาคารเป็นการชั่วคราวและจะซื้อคืนทำได้ไหมข้อนี้คุณผู้ฟังอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนหรือบางคนนี่ก็อาจจะเคยได้ยินว่าเอ๊ะ โอนบ้านไปเป็นของธนาคารก่อนแล้วก็คล้ายๆว่าเราเช่าอยู่นะครับข้อนี้เป็นการประนอมหนี้แบบคล้ายกับการขายฝากแล้วเช่าตัวเองอยู่ฮะโดยค่าเช่าหลักทรัพย์คิดอยู่ที่ 0.4 ถึง 0.6% ของมูลค่าทรัพย์ครับและมักทำสัญญาเป็นรายปีทั้งนี้หากจำนวนหนี้สูงกว่าราคาประเมินของหลักทรัพย์ผู้กู้จำเป็นต้องชำระส่วนต่างในวันโอนด้วย มันเหมาะมากกับผู้ที่ขาดรายได้และไม่น่าจะกลับมามีรายได้ภายใน1ปีได้ครับหรือมีรายได้เป็นประจำหรือไม่คงที่ต่อเดือนแต่มีรายจ่ายสูงขึ้น ตลอดระยะเวลานานกว่า1ปีที่ผ่านมา ข้อสุดท้ายเนี่ย บอกเลยว่ามันจะเหมาะกับคนที่ สามารถชำระส่วนต่างระหว่างหนี้และก็ราคาประเมินหลักทรัพย์ได้ครับแล้วก็มีกำลังที่จะสามารถจ่ายค่าเช่าต่อเดือนแก่ธนาคารได้คือเราไม่ได้ผ่อนบ้านไงเราก็ต้องจ่ายเป็นค่าเช่าแทนถามว่าเป็นค่าเช่าแล้วเนี่ยเราไปหักลบกลบหนี้ในนั้นได้ไหมในนั้นไม่ได้ครับต้องบอกว่าในการหักลบเนี่ยไม่ได้เพราะเราเป็นการเหมือนกับคล้ายๆขายฝากแล้วก็เราเช่าเขาอยู่ฮะแล้วก็เป็นไปได้ที่รายได้จะสูงขึ้นภายในระยะเวลาที่กำหนดเช่นมีโบนัสมีรายจ่ายจากการขายรายได้จากการขายสินทรัพย์หรือว่ามูลค่าบ้านที่สูงขึ้นแล้วก็คอนโดที่สูงขึ้นที่ดินรถต่างๆเป็นต้นนะครับสรุปเลยมีอะไรบ้างครับมีวิธีประนอมหนี้มีวิธีการผ่อนชำระบ้านกว่าปกติก็ระยะเวลาต้องไม่เกิน2ปี ขอขยายระยะเวลาในการชำระหนี้เนี่ยก็ขยายได้ไม่เกิน70ปีครับขอผ่อนผันการค้างชำระขอผ่อนผันได้นะครับไม่เกิน36เดือนขอโอนหลักทรัพย์เป็นของธนาคารชั่วคราวจะต้องมีค่าเช่า 0.4 ถึง 0.6% ของมูลค่าหลักทรัพย์ให้ลองพิจารณาว่า แบบไหนอะไรยังไงที่มันจะเหมาะกับคุณผู้ฟังมากที่สุดนะครับเอาไปใช้ได้ทุกคนเลยนะ เอาไปใช้ได้ทุกคนเลยบอกเลย นี่คือ BANDEE HATYAI by Smart Radio ครับที่ได้มีโอกาสนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ฟังกันในรายการครับ
BANDEE HATYAI หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี 11 โมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio 104 สงขลา สนับสนุนโดยบ้านกาญจนทรัพย์แกรนด์ท่าข้าม บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ เปิดจองโซนหน้าเพียง 5,000 บาท สนใจติดต่อ 089-610-6686
บอกเลยว่าเลือกให้ใช่แล้วก็เลือกให้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่คุณสามารถทำได้คุณก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าก้าวผ่านสถานการณ์แบบนี้ไปได้เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกครอบครัวนะครับในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 ที่เล่นงานจนมีภาระหนี้สินที่จ่ายไม่ทันหรือว่ามีปัญหาเรื่องของการผ่อนชำระทุกรูปแบบทุกประเภทหนึ่งอย่างที่สามารถทำได้ตอนนี้คือการหันหน้าเข้ามาคุยกันกับคนในครอบครัวก่อนเริ่มต้นแล้วก็คุยกันกับในส่วนของสินเชื่อหรือว่าธนาคารก่อนไม่ใช่การหนีคือการออกทางออกที่ดีที่สุดนะครับแต่การเผชิญหน้ากับมันคือการทำให้เกิดเป็นทางออกที่ดีที่สุดได้ฮะ
ทำไมไม่ใช้เวลาเพื่อลืม
วันนี้หมดเวลาของรายการ BANDEE HATYAI by Smart Radio นะครับสนใจสื่อโฆษณาในรายการติดต่อสอบถาม 0916426535 นะครับและก็ขอบคุณกับโครงการกาญจนทรัพย์แกลนท่าข้ามดูแลรายการนี้โดยดีมาตลอดเลยเดือนนี้หมด EP สุดท้ายของเดือนแต่จะกลับมาเริ่มต้น EP ใหม่ไปพร้อมๆกันในช่วงของเดือนหน้าอีกหนึ่งครั้งกับ BANDEE HATYAI by Smart Radio เดือนธันวาคมวันพฤหัสบดีเจอกันอยากรู้เรื่องบ้านเรื่องไหนคอมเมนต์กันเอาไว้ให้ดีเจหนึ่งช่วยเอาเรื่องไหนมาคุยในรายการคอมเมนต์กันเอาไว้มาพูดมาคุยกันได้ในรายการ BANDEE HATYAI by Smart Radio วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ